โอมาเถิดนะผู้ชมรีบมาโอมาเถิดนะผู้ชมรีบมาเร็วๆอย่าช้าให้เสียเวลาล่ำไรส่งเสียงแจวแจวออกแล้วไม่โกหกตอนนี้ตลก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 ออกมาแล้วไง กราบเชิญผู้ชมทุกท่านจุงมือบุตรฉุดมือหลานออกจากบ้านไวๆหาเสื่อหาศาสตร์หากระดาษหนังสือพิมพ์มานั่งปูนั่งยิ้มกันอยู่ใกล้ๆปูเสือดูให้ดีๆหน่อยมดแดงมดตะหน่อยนะมันจะต่อยเอาได้ เล่นงานนี้นึกถึงงานนั้นเนี่ยคนดูที่นั่นน่าสงสารจับใจ ปูเสือดูก็ไม่ดูให้ดีมดแดงมันกัดติด หูจนบวมใหญ่ บวมใหญ่ขยับเสือเปลี่ยนที่ด่าไอ้มดอัปรีกัด หูของกูได้ดูลิเก ก็ไม่สนุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวลุกมันจะสนุกยังไง ลิเกเลิกนี่กลับบ้านล้าหลังเน่แกเดินขาทางหุบขาไม่ได้ ตาผัวนั่งเฝ้าบ้านอยู่ถามแม่อีหนูเองเป็นอะไร เมียบอกมดแดงนะพี่ เมียบอกมดแดงนะพี่มันกัดติด หูของฉันได้ ผัวบอกขอดูหน่อยน้องเนี่ยจะทายาหม่อง ตรงนั้นให้ เมียบอกไม่ต้องไม่ต้องถึงทายาหม่องประเดี๋ยวก็พองบรรลัย แกโวยวายเสียงแซดของครับมดแดงกัดแกโวยวายเสียงแซดถามมดตาหน่อยต่อย ตูดจะทำยังไง โอมาเถิดนะผู้ชมรีบมาครับโอมาเถิดนะผู้ชมรีบมาเร็วๆอย่าช้าให้เสียเวลาล่ำไรส่งเสียงแจวแจวจบแล้วไม่โกหกตอนนี้ตลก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 ให้ผู้ชมมีโชคมีชัย ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังสนิทครับผม ขอบคุณครับ ว่ามดแดงกัดเขาแล้วมั้งนะฮะ ร้องซะดังเชียว อ้าววันนี้ก็จัดงานประจำปีของหมู่บ้านเราผมผู้ใหญ่และกำนัน ต้องกราบขอบคุณไว้ณที่นี้หากผิดพลาดไปผมผู้ใหญ่และกำนัน ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับในฐานะผมผู้ใหญ่และกำนัน ว่าแยกๆกันอยู่มั้งเฮ้ยผู้ใหญ่และกำนันน่ะนี่ถ้าพูดต่อเข้าเวทีแน่กูอ้าวใครมาเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่และกำนัน
ผู้ใหญ่และกำนัน
อ๋อเป็นผู้ใหญ่และกำนันอีก
สองยศเลยโอ้
คนเยอะมาก
งานยิ่งใหญ่เลยตอนนี้นี่ลำแพนมาอยู่ตรงนี้
ขอให้เฮงๆรวยๆครับ
สวัสดีครับ
สัญญา
ขอบคุณครับแม่
ถ้าเกิดสมมติมีผู้ชายให้พี่เลือกก่อน
โอ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหมาร่วมงาน
มาแล้วจ้า
โอ้ยไม่จำเป็นก็ไม่ได้ออกมานะแหมพาสิงโตหินมาซะด้วย
ไม่มีค่ะ
ฮะ
คนทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อนี่คนไง
จ้า
โอ้แสดงว่าหัวไปทางกะทิไปทางอะคนไม่ทั่ว
โอ้ย
มนุษย์นะจ๊ะมนุษย์
มนุษย์อ๋อ
มนุษย์จ้า
เป็นเพื่อนกัน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม
แหมไม่เจอนานเลยขอจับมือหน่อยฮะ
มืออยู่นี่
อ๋อ
โอ้โหนี่คิ้วลีโตนะฮะ
มันเหมือนกัน
อลังการเหลือเกินคิ้วมึง
ประทานโทษนะคะผู้ใหญ่คะ
ครับผม
ขอโทษนะคะตอนนี้ตูดผู้ใหญ่กินกางเกงเข้าไปแล้วนะคะ
อ๋อสงสัยจะหิวสิตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเย็นนะ
โอ้ยผู้ใหญ่
หันหน้าค่ะ
ดีจังเลยนะจ๊ะ
กราบเรียนเจ๊จูรับรางวัลครับผม
ไม่ใช่
คุณนุ่นคุณนุ่น
อ๋อคุณนุ่นคุณนุ่น
จูแม่เขา
ผู้ใหญ่ครับ
ฮะ
งานนี้พกพ่อมาด้วยเหรอครับ
พ่อที่ไหนเล่า
ฉอร้อนเหลือเกินเลยนะคุณเนี่ย
อันนี้ใครล่ะครับ
ผู้หญิง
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 นี่พี่สาวฉัน
เนี่ย เป็นเพื่อนกัน
ผู้หญิงมึงดูดีๆที่น่ะ
ทำไมจ๊ะ
โอ้ขนาดใส่ฟันปลอมยังเหลืองนะขนาดนี้เลยฮะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อะ
ยอกยอก
เดี๋ยวไม่มีกำลังใจในการทำงานต่อนะ
คนเยอะมากเลย
นี่สิพี่ทุกปีก็เยอะ
เห็นหรือเปล่ามงคล
ผู้ชายเยอะเลย
ผู้หญิงกลุ่มนี้ไง
ใช่
ที่เราเดินตามเข้ามาโอ้โหแสดงว่าเขาต้องจัดงานอะไรแน่ๆคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลย
หรือว่าจะมีลิเกสอนราม
ถ้ามีก็ดีเลยจะได้แวะดูสักหน่อย
ดีเลย
เพราะว่าพระเอกคณะนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาดี
เพราะว่าหล่อไปถึงตลกเลยจริงเปล่าก็ไม่รู้
จริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูด้วยตาเนื้อ
จ้ะ
เดี๋ยวหมู่ขวดเข้าไปถามพี่ผู้ชายคนนั้นเขาแต่งตัวดูมีภูมิฐานดูน่าเชื่อถือดี
อ่ะฮะ
ไปถามพี่ผู้ชายคนนั้นเขาดูว่าเขาจัดงานอะไรกัน
พี่ชายพี่ชายครับ ที่นี่จัดงานหรือเปล่าครับคนเยอะมากเลยพี่ชาย
เขาจัดงานกันไอ้น้องชายโอ้ย
ทำไมอ่ะ
จะบ้าไงผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ชายอะไรจะมันรวบตึงดูขนาดนี้เห็นไหมมีมงมีมวยเห็นป่ะ
โอ้ชอบต่อยมวยเหรอครับ
พี่หนูเป็นผู้หญิงหนูไม่ชอบต่อยมวย
เป็นผู้หญิงนะครับ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงทำไมไม่เชื่อว่าเป็นผู้หญิงไง
ครับ
เอาเนี่ยมึงดูนี่ผู้หญิงนี่
แอบ
เห็นไหมเนี่ยผู้หญิง
แล้ววางยากด้วย อุตส่าห์ทำมาตั้งนานมึงดึงสมดสวยเลยเขาเนี้ย
ครับ
สวยยังไงพี่ชอนก็สวยนี่ลิเกเรานะเว้ยกูบอกให้
เป็นไง
ดังทุกตัวเนี่ย
ยังไง
เป็นไงออกแขกเป็นไงเนี่ยโอ้โหเห็นป้ายไฟเต็มไปหมดคนนู้นคนนี้
เออ เออ
มียันอีดาวไปติดแม่งข้างหน้านุ่น
เจอ อันนั้นเป็นไฟงานเขา
อ๋อนึกว่าป้ายไฟ
และใครในคณะเรามีน้องดอกไม้ด้วยไง
ไปประดับ
ไม่มีป้ายไฟ
ไม่มี
เออ
หายไม่ดู
ผมสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
พี่ชาย
ครับ
พี่ชายนี่เป็นใครเหรอครับเนี่ย
อ้าวผมผู้ใหญ่และ กำนัน
อ๋อผู้ใหญ่และกำนัน
ครับ
ขอโทษนะครับผู้ใหญ่ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
อ๋อ ผู้ใหญ่นึกครับ
ผู้ใหญ่นึก
ครับ
นึกอะไรเหรอครับ
นึกแล้วนึกอีกครับ
<laughs> ชื่อแปลกดีนะครับเนี่ยและผู้กำนันล่ะครับ
นึก ครับผม
กำนันชื่ออะไรครับ
สมคิดครับ
อ๋อคิดอะไรฮะ
คิดอะไรฮะ
คิดไม่ออกครับปกติไม่เคยถามชื่อนี่ครับ
พอดีว่าผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับก็เลยอยากทำความรู้จักมักคุ้นกับ
โอ้
ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ใจดีไหมครับเนี่ย
โหผู้ใหญ่ใจดีครับผม
ถึงว่าสิครับมีคนมาหาผู้ใหญ่กันเต็มเลย
โอ้โหช่วยทั้งหมู่บ้านในเจริญรุ่งเรือง
และการแต่งตัวนี่ก็ดูมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับสมกับเป็นผู้ใหญ่แห่งบ้านเจ้าเจ็ด อันนี้เสื้อนี้นี่ย้อมเองทำเองหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่ทำเองก็มือครับผม
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ใช่ครับโอท็อป
โอ้โห โอ้โหเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยผมชอบมากเลยขอดูด้านหลังหน่อย โอ้โห
สวยๆทุกตัว
ผมชอบมากเลยอันนี้มีหลายตัวหรือเปล่าครับ
มีเยอะครับผมเพื่อสินค้าของเรา
อ๋อจริงเหรอครับ
ขายในหมู่บ้าน
เอออยากให้ผู้ใหญ่ย้อมเสื้อให้ผมอีกสัก3-4 ตัวได้ไหมครับพอดีว่าผมมีเพื่อนหลายคนมากๆเลย
อ๋อ เองไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวจะให้ฟรี
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เฮ้ย
หมุนตั้งหูตาลายไปหมดแล้ว
เออชอบมากเลยครับผู้ใหญ่
ครับผม
ผู้ใหญ่ทำเองเหรอครับน่าจะทำขายนะครับน่าจะทำรายได้ให้กับหมู่บ้านเจ้าเจ็ดได้เยอะเลยนะครับ
ก็มีรายได้ของเราเป็นสินค้าโอท็อปช่วยเหลือชาวประชาชนใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มึงไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่
อ๋อ
พอดีว่าหมุนรอเพื่อนมา
อ๋อ เฮ้ยมาไวๆเว้ยเดี๋ยวกูอ้วกนะ
ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผู้ใหญ่พอดีว่าผมน่ะตั้งใจมาทำธุระที่นี่ที่บ้านเจ้าเจ็ดจะบอกว่าหมู่บ้านที่นี่ดูเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยครับ
อ๋อ เจริญรุ่งเรืองก็เพราะว่ามีผู้ใหญ่และกำนันที่ดี
อ๋อและกำนันกลับไปแล้วเหรอครับเนี่ย
กำนัน คุยทีละคนไหม มันจะงงนะ
และนู่นใช่เมียกำนันหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะคือหนูเป็นลูกบ้านค่ะคือลำพึงเป็นลูกบ้านของผู้ใหญ่ค่ะ
เหรอ
โอ้โหแล้วชื่ออะไรนะ
ลำพึง
ลำพึงหน้าตายังลำตะคองมึงอะ
นะ โอ้โหเป็นเขื่อน
เธอเหมือนเหรอ
หน้าเหมือนเขื่อน
แห้งแล้งเลยนะ น้ำยุบบ่อย
นี่
มาคุยกับเขาพอดีว่าผมอยากจะรู้ว่า
รู้เลย
เห็นบ่อดิน
คนมาอยู่ที่นี่กันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็แต่งตัวสวยๆงามๆกันทั้งนั้นกำลังจัดงานอะไรกันเหรอครับผู้ใหญ่
อ้าว วันนี้จัดงานลงแขก
ว้ายทะลึ่งจังเลยค่ะคุณขา พูดจาอะไรคะเนี่ย
ไม่ทะลึ่งครับไม่ทะลึ่ง
ฮะ
ลงแขกเกี่ยวข้าว
อ๋อเกี่ยว
เป็นประเพณีของเรา
ครับผม
จะมาช่วยงานใช่ไหมเนี่ย
ครับอันนั้น ลงแขกไปได้หรือเปล่าครับ
ยังครับยังครับ
เห็นพวกไอ้ตอหญ้าที่มันตายแล้วอยู่บนหัวพี่เขาอะ
ผมค่ะ
ของผม
นึกว่าสั่งข้าว
ผมน้องผมน้อง
ผมเขา
นึกว่าสั่งนะ
ทำ เขาทำไม่นี่ไงทำทไวไลท์
เออไฮไลท์
ไฮไลท์
ไฮไลท์พระเจ้าค่ะ
อะไรอ
ไฮไลท์
อาจจะมาร่วมงานใช่ไหม
มาร่วมงาน
ถ้างั้น
ว่าแต่ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเองคนที่ไหนเนี่ย
คนที่อื่นครับผม
คนที่อื่น
ใช่
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็คนบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันได้ยังไงผมคนที่อื่น
เอ้าคนที่อื่นก็เรียกที่นี่ว่าที่อื่นเหมือนกัน
อ๋อคนที่อื่นที่อื่นเนาะ
มาเดี๋ยวได้เวลาแล้ว
จ้ะ
เปิดงานสักหน่อย
เปิดสักทีเถอะ
กราบเรียนผู้ใหญ่ขึ้นให้โอวาท
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เปิดงาน
เอ๊
เขาเปิดงานง่ายๆดีเนาะ
เดี๋ยวเล่นผู้ชาย
เฮ้ยเพื่อน
ถ้างั้น
ก่อน
มาเร็ว
ขออนุญาตเกี่ยวข้าวด้วยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็ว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 
ขอบใจมากขอบใจมากนะมาร่วมงาน
มาแล้วจ้า
ดูแล้วน่าสนุกนะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว อ่ะเน่เน่ผู้ชายรอแล้วรีบเดินเลย ลีลา
มากันเถิดนางเอ๋ย
จ้า
เอ๋ยรา
จ้าจ้า
มาหรือมา
จ้าจ้า
มาเถิดนะแม่มา
มาหรือมา แม่มา
มาเถิดแม่นุชน้องที่จะเป็นครองและให้น้องเป็นปี ต่อยตะลิดติดตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ
แม่มา มาหรือมา แม่มา
เต้นกำยำยา กันในนานี้เอ่ย
เอ้ยนี่เอ้ย
กำยำยา กันในนานี้เอ่
มา
ย
เถิดนะนายเอ๋ย เอ๋ยนะ
จ้าจ้า
มา มาหรือมา
จ้าจ้า
มา ฝนกระจายอยู่ปลายนา แล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
อย่างไรเอ่ย
ฝนกระจายอยู่ปลายนา แล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
ไป กันเถิดนาง
นี่ฉันขอนะคนเนี้ย
เอ่ยลา
ชัด
ไป ไปหรือไป
ชัดจ้า
ไปชมนกกันที่ในป่าไปชมพฤกษากันที่ในไพร ชมนกกันที่ในป่าไปชมพฤกษากันที่ในไพรไปดูชะนีผีไพรกันที่ในดงเอ่ยเอ่ยดงเอ่ยไปดูชะนีผีไพรกันที่ในดงเอ่ย
ไปกันเถิดได้เอ่ย
Happy birthday จ้ะ
เอ้ยลา
ไปไหน
ชัดจ้า น้องขยิกจิกไหลตามคนพี่ชายนั้นไปเอ่ย
เอ่ยไปเอ่ย
น้องขยิก จิกไหลตามคนพี่ชายนั้นไปเอ่ย
เดินกันเถิดนางเอ๋ย
เดินนิบๆหน่อย
เอ๋ยลา แม่เดินเดินหรือเดินแม่เดินนี่ก้าวเท้าแล้วขึ้นโคกเสียงโพละดกมาลองเกิน ก้าวเท้าแล้วขึ้นโคกเสียงโพละดกมาลองเกินจะพาน้องขึ้นท้องเนินเดินเล่นให้เพลินใจเอ่ย
เอ่ยใจเอ่ย
จะพาน้องขึ้นท้องเนินเดินเล่นให้เพลินใจเอ่ย
เดินกันเถิดนาย
สตาร์ทติดยังไงผู้ใหญ่
ชัดจ้า
เอาล่ะ
เดินเดิน
ชัดจ้า
พอเดินพอเดินเดินเดินพอเดินหนทางจะรับละหกละเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่
เอะไร
ย หนทางจะรับละหกละเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ย
รำกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลา
ชัดจ้า
แม่รำรำหรือรำ
ชัดจ้า
แม่รำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย
เอ่ยเก่าเอ่ย
น้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย
รำกันเถิดได้เอ่ย เอ่ยรำรำรำ รำมหาหงลงต่ำต่างคนต่างรำก นเอ่
เอ
ย
ยกันเอย
หงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่
ร่อนกันเถิดนางเอ๋ย
ย
เอ๋ยลาแม่ร่อนร่อนหรือร่อน แม่ร่อน ชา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  ชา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  ร่อนหรือร่อน แม่ร่อนร่อนหรือร่อน แม่ร่อน ชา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  ชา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  ร่อนหรือร่อน แม่ร่อน รูปร่างเหมือนนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อน
ไอ้ม้วนเอา
รูปร่างเหมือนนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อน อ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ๋ย
เอ่ ยรำเอ่ย
อ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ
ร่อนกันเถิดเอ่ย
๋ย
เอ่ย
ชาชา
ร่อนร่อนร่อน
ชา
ร่อน
หมดแล้วเดี๋ยวเหนื่อยเองอันนี้ฉายาอะไรนะ
พ่อล่อน
อ๋อ ตรงตัว
พ่อล่อน
นี่เขาหลังถ้าปวดฉี่ก็ไปฉี่ข้างหลัง
ทำไม
ก็ไม่รู้เห็นทำงี้นึกว่าฉี่
เดี๋ยวเขาไปข้างรถกูทำไง
พ่อร่อนร่อนร่อนพ่อร่อนสีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลำบนเอ่
เอยบนเอ
ยสีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลำบนเอ่ย
ย
ใครอะหล่อจังเลยอะ
ไปเร็วเพื่อน หาคู่ดีกว่าเรา
ไป
ตอนนี้ทุกคนก็สนุกสนานกับงานลงแขกเกี่ยวข้าว
เฮ้ย ลำแพงอยู่ไหนวะ
มาแล้วครับทางด้านเจ้าเวียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบดิหลบดิเฮ้ย หลบดิหลบดิ แม่งเดี๋ยวก่อน ลำแพงอยู่ไหนวะกูตามหามาทั่วแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงลำแพนพี่
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มที่ไหนเนี่ย
ไอ้หน้าอ่อนนั่นใครวะ
ดูแล้วมันไม่ใช่คนเจ้าเจ็ดในเจ้าเจ็ดนอกแน่พี่
ใช่พี่
ลิอามายุ่งกับผู้หญิงของกูเหรอ เดี๋ยวไม่ได้ตายดีแน่มึง
แล้วผู้ใหญ่ยังไงเนี่ยให้คนอื่นมาเที่ยวบ้าน มึงแต่งตัวไม่น่านับถือ แล้วดูเต้นใช่ไหม
หมดแล้วนะจ้า
เอ๊
หมดแล้วนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วเหรอ
ใหญ่สนุกจังเลยปีนี้
ขอบคุณมากนะครับ
น้ำแพง
ผู้ใหญ่
เอ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่จะพาเองกลับบ้าน
เอาแต่
ขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่จ้า
ครับ
นี่ลงแขกเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ยเสร็จแล้วครับผมไม่อึดแล้วครับ
ว้า อะไรอึดขา
เกี่ยวข้าวไม่อึดแล้วผมไม่ค่อยมีแรง
โอ้จริงเหรอค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันขอพานางลำแพนมากลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
อ๋อได้
ฉันลาแล้วจ้ะกราบแทบเท้าจ้ะ
ไม่ใช่แล้วพี่สาว
อะไรจ๊ะ
เท้านะอยู่นี่
อ๋อ
ที่กราบเมื่อกี้นะตีน
เหมือนกัน
อ๋อฉันไปก่อนนะจ๊ะ
โชคดีโชคดี
มีอะไร
ไปก็มีเรื่องนะสิไปเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคน